นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธศาสนามีองค์เก้า พระพุทธพจน์คือพระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง ประกอบด้วยองค์เก้า คือ สุตตะ ได้แก่พระสูตรทั้งหลาย มีมงคลสูตรเป็นต้น รวมถึงพระวินัยปิฎกและนิเทศ เคยยะ คือพระสูตรทั้งหมดที่มีคาถา มีสคาถวรรคเป็นต้น เวยากรณะ คือพระอภิธรรมปิฎก พระสูตรที่ไม่มีคาถาปน และพระพุทธพจน์ที่ไม่จัดเข้าในองค์แปด คาถา คือพระธรรมบท เถระคาถา เถรีคาถา และคาถาล้วนๆ ที่ไม่มีชื่อสูตรในสุตตนิบาต อุทาน คือพระสูตร แปดสิบสอง สูตร ที่พระผู้มีพระภาคทรงเปล่งด้วยสมนัสญาณ อิติวุตตกะ คือพระสูตร หนึ่งร้อยสิบ สูตร ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า วุตตัง เหตัง ภควตา ในวงเล็บ ข้อนี้สมจริงดังคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว ชาตกะ คือเรื่องอดีตชาติของพระผู้มีพระภาคและพระสาวก มีอปันนกชาดกเป็นต้น รวม ห้าร้อยห้าสิบ ชาดก อภูตธรรม คือพระสูตรที่ประกอบด้วยอัจฉริยะอภูตธรรม ในวงเล็บ ธรรมะที่ยิ่งด้วยคุณพิเศษอันน่าอัศจรรย์ เวทัลละ คือพระสูตรที่เมื่อถามแล้วถามแล้ว ด้วยความรู้แจ้งและความยินดียิ่งยิ่งขึ้น มีจุลเวทัลลสูตรเป็นต้น พระพุทธพจน์มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ อันท่านพระอานนท์เรียนจากพระผู้มีพระภาค มา แปดหมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ เรียนจากพระภิกษุ มีท่านพระสารีบุตรเป็นต้น สองพัน พระธรรมขันธ์ พระธรรมขันธ์ คือพระธรรมแต่ละข้อ ซึ่งอาจจะเป็นพระสูตรหนึ่งสูตรก็ได้ เป็นหนึ่งพระธรรมขันธ์ หรือปัญหาหนึ่งข้อก็เป็นหนึ่งพระธรรมขันธ์ คำวิสัชนาข้อหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นพระธรรมขันธ์หนึ่งหนึ่ง เป็นต้น พระวินัยปิฎกมีห้าคัมภีร์คือ มหาวิภังค์ ภิกขุนีวิภังค์ มหาวรรค จุลวรรค ปริวาร คัมภีร์อรรถกถา ซึ่งอธิบายข้อความในพระวินัยปิฎกคือ สมันตปาสาธิกา พระสุตตันตปิฎกมีห้านิกายคือ ทีฆนิกาย รวมพระสูตรขนาดยาว มีพระสูตรสามสิบสี่สูตร แบ่งเป็นสามวรรคคือ ศีลขันธวรรค มหาวรรค ปาติกวรรค คัมภีร์อรรถกถาทีฆนิกาย คือ สุมังคลวิลาสินี มัชฌิมนิกายรวมพระสูตรขนาดกลางมีพระสูตรหนึ่งร้อยห้าสิบสองสูตรแบ่งเป็นสามปัณณาสคือ มูลปัณณาสมีห้าวรรควรรคละสิบสูตรรวมห้าสิบสูตร มัชฌิมปัณณาสมีห้าวรรควรรคละสิบสูตรรวมห้าสิบสูตร อุปริปัณณาสมีห้าวรรค สี่วรรคแรกมีวรรคละสิบสูตร วรรคที่ห้ามีสิบสองสูตรรวมห้าสิบสองสูตร คัมภีร์อรรถกถามัชฌิมนิกายคือปปัญจสูทนี สังยุตตนิกายรวมพระสูตรเป็นพวกพวกแบ่งเป็นวรรคใหญ่ห้าวรรคคือสัคคาทวรรคมีสิบเอ็ดสังยุต นิทานวรรคมีเก้าสังยุต ขันธวารวรรคมีสิบสามสังยุต สรายตนวรรคมีสิบสังยุต มหาวารวรรคมีสิบสองสังยุต คัมภีร์อรรถกถาสังยุตตนิกายคือสารัตถปกาสินี อังคุตตรนิกาย รวมพระสูตรตามจำนวนประเภทของธรรมะแบ่งเป็นสิบเอ็ดนิบาตคือ เอกนิบาตรวมธรรมะประเภทหมวดหนึ่ง ทุกกนิบาตรวมธรรมะประเภทหมวดสอง ติกนิบาตรวมธรรมะประเภทหมวดสาม จตุกนิบาตรวมธรรมะประเภทหมวดสี่ ปัญจกนิบาตรวมธรรมะประเภทหมวดห้า ฉักกนิบาตรวมธรรมะประเภทหมวดหก สัตตกนิบาตรวมธรรมะประเภทหมวดเจ็ด อัฏฐกนิบาตรวมธรรมะประเภทหมวดแปด นวกนิบาตรวมธรรมะประเภทหมวดเก้า ทัศกนิบาต รวมธรรมะประเภทหมวดสิบ เอกาทัศกนิบาต รวมธรรมะประเภทหมวดสิบเอ็ด คัมภีร์อรรถกถาอังคุตตรนิกายคือมโนรัฐปุรณี ขุททกนิกายนอกจากนิกายสี่มีทีฆนิกายเป็นต้นนั้นแล้ว พระพุทธพจน์อื่นนอกจากนั้นรวมเป็นขุททกนิกายมีขุททกปาฐะ ธรรมบทอุทานอิติอุตตกะสุตตนิบาตวิมานวัตถุเปตวัตถุเถระคถาเถรีคถาชาดกมหานิเทศจุลนิเทศปฏิสัมภิทามรรค อปทานพุทธวงศ์และจริยาปิฎก คัมภีร์อรรถกถาขุททกนิกายคือ ปรมัตถโชติกา อรรถกถาขุททกนิกายขุททกปาฐะและสุตตนิบาต ธรรมปัทถกถา อรรถกถาคาถาธรรมบท ปรมัตถทีปนีอรรถกถาอุทานอิติอุตตกะเปตวัตถุเถระคถาเถรีคถาจริยาปิฎก ปรมัตถทีปนี ในวงเล็บ วิมารัตถทีปนี อรรถกถาวิมานวัตถุ ชาตกัตถกถา อรรถกถาชาดก สัทธัมมปโชติกา อรรถกถามหานิเทศ จุลนิเทศ สัทธัมมปกาสินี อรรถกถาปฏิสัมภิทามรรค วิสุทธชนะวิลาสินี อรรถกถาอัปปทาน มัทุรัตถวิลาสินี อรรถกถาพุทธวงศ์ พระอภิธรรมปิฎกมีเจ็ดคัมภีร์ คือ ธรรมสังคณีปกรณ์ อรรถกถาคือ อัฏฐสาลินี วิภังคปกรณ์ อรรถกถาคือ สัมโมหวิโนทนี ธาตุกถาปกรณ์ ปุคลปัญญัติปกรณ์ กถาวัตถุปกรณ์ ยมกปกรณ์ ปัฏฐานปกรณ์ อรรถกถา คือ ปรมัตถทีปนี ปัญจปกรณัตถกถา อรรถกถาพระไตรปิฎกนั้น ส่วนใหญ่ท่านพระพุทธโฆษาจารย์แปล และเรียบเรียงจากอรรถกถาเดิมในภาษาสิงหล คือ มหาอรรถกถา มหาปัจจรี และกุรุนที ซึ่งสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยท่านพระมหินทเถระ พระโอรสพระเจ้าอโศกมหาราช ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ประเทศศรีลังกา นอกจากคัมภีร์ฎีกา ซึ่งอธิบายข้อความในคัมภีร์อรรถกถา คือสารถทีปนี ในวงเล็บ คัมภีร์ฎีกาพระวินัยปิฎก สารถมัญชุสา ในวงเล็บ คัมภีร์ฎีกาพระสุตตันตปิฎก ปรมัตถปกาสินี ในวงเล็บ คัมภีร์ฎีกาพระอภิธรรมปิฎก อนุฎีกา ซึ่งอธิบายคำศัพท์ในฎีกา และอัฏฐโยชนา ซึ่งอธิบายความสัมพันธ์ของบทที่ใช้ในอรรถกถาแล้ว คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่ควรค่าแก่การศึกษา ซึ่งท่านพระเถระผู้ทรงคุณในอดีตสมัยต่อๆมา ได้รจนาไว้ เช่น มิลินทปัญหา รจนาโดยท่านปิฎกจุฬาภย ประมาณพศห้าร้อย วิสุทธิมรรค รจนาโดยท่านพระพุทธโฆษาจารย์ ประมาณพศเกือบหนึ่งพัน อภิธรรมมัทธสังคหะ รจนาโดยท่านพระอนุรุทธาจารย์ ประมาณพศเกือบหนึ่งพัน สารถสังคหะ รจนาโดยท่านพระนันทาจารย์ ประมาณพศเกือบหนึ่งพัน ปรมัตถมัญชุสา ในวงเล็บ ฎีกาอธิบายวิสุทธิมรรค รจนาโดย ท่านพระธรรมปาลาจารย์ สัจจสังเขป รจนาโดยท่านพระธรรมปาลาจารย์ อภิธรรมมัตถวิภาวินีดีกา ในวงเล็บ อธิบายคัมภีร์อภิธรรมมัตถสังคหะ รจนาโดย ท่านพระสุมังคลาจารย์ โมหะวิเฉทนี ในวงเล็บ อธิบายธรรมสังคณีปกรณ์และวิภังคปกรณ์ รจนาโดยท่านพระกัสสปะ ประมาณพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม มังคลทัตทีปณี ในวงเล็บ อธิบายมงคลสูตร รจนาโดยท่านสิริมังคลาจารย์ ชาวเชียงใหม่